สำหรับชาวราศีกันย์นะครับนะดวงการเงินในเดือนมิถุนา67นี่จะเป็นอย่างไรนะครับเอาแวะเวียนมารับฟังรับชมกันนะครับไพ่ประจำตัวเนี่ยนะได้ไพ่7ดาบนะ7ดาบพูดถึงอะไรเห็นไหมคุณเองเนี่ยนะอย่าหลงเข้าไปในบ่วงในเรื่องของปัญหาการเงินเด็ดขาดนะเขาเตือนคุณนะครับหรือว่าบางคนบอกว่าเฮ้ย คุณเองเนี่ยอย่าสนใจใคร่รู้เรื่องอื่นๆนะนอกจากตัวเองนะเขาบอกว่าใส่ใจตัวเองเถอะนะอะไรอะไรก็จะดีขึ้นนะครับมาดูไพ่ใบถัดไปเขาบอกว่าไพ่1ดาบเนี่ยพูดถึงอะไรเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะเจอสถานการณ์ที่ต้องอะไรเด็ดขาดนะเด็ดขาด เรื่องการเงินนะทำอะไรเนี่ยต้องให้ชัดเจนนะครับอย่า เป็นพวกที่ อะไรก็ได้นะอะไรก็ได้เนี่ยความแบบบรรลัยเนี่ยมันก็มาได้เหมือนกันนะครับนะ ไปต่อนะครับเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยคุณเองอาจจะรู้สึกแบบ เจอปัญหาเสร็จแล้วเนี่ยเสียเงินเสียทองหรือว่าใช้หนี้ใช้สินไปแล้วเสียอกเสียใจนะครับเขาบอกว่าจริงๆคุณเนี่ยก็ยังมีเงินอยู่นะไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่คุณเองก็ อย่าลืมใส่ใจนะภาวะรอบด้านด้วยนะครับอย่ามานั่งเศร้าโศกเสียใจกับปัญหาที่เจอไปแล้วนะครับก็ต้องลุยกันไปก็บอกใช้ชีวิตนะแบบนะไม่เร่งไม่ร้อนนะแบบไม่เครียดนะครับนะไพ่อัศวินถ้วยเนี่ยขึ้นมามันก็พูดถึงตัวคุณเองเนี่ย ต้องมีสติแล้วก็ใจเย็นๆกับทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับถ้าแบบไปตื่นตระหนกตกใจก็ชีวิตก็บรรลัยกันไปพอดีนะครับประมาณนี้สำหรับชาวราศีกันย์นะครับ